ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเข้าแอป TikTok ได้แล้วครับ น้องกรี๊ดหนักมากเลยนะครับทุกคนเมื่อเช้านี้นะครับ ล่าสุดทางช่องพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยได้มีการลงคลิปวิดีโออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกรี๊ดลั่นบ้านเลยนะครับ น้องเนี่ยเข้าแอป TikTok ได้แล้วครับทุกคน ผู้ติดตามมากกว่า 300,000 ครับทุกคนเรียกได้ว่าทะลุ 300,000 แล้วนะครับสำหรับแอป TikTok ของน้องตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าช่องเก่าเนี่ยเพิ่งเปิดใหม่ครับทุกคนก็ทะลุหลายหมื่นครับทุกคน เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับใจชื้นขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนหลายคนเนี่ยแอบเสียดายแทนน้องนะครับ ที่อุ๋งอิงเนี่ยเข้ารหัสไม่ได้ หลังจากนั้นครับทุกคนวันนี้เนาะอยู่ดีๆ มันก็เด้งขึ้นมาให้น้องเข้าครับทุกคนเป็นอะไรที่มหัศจรรย์เนาะอาจจะเป็นเพราะว่าแรงเชียร์แรงใจจาก FC หรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะเรียกได้ว่าวันนี้อุ๋งอิงคือกรี๊ดลั่นบ้านเลยนะครับ วันนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องด้วยนะ ขอแสดงความดีใจกับอีหลาด้วยนะครับเรียกได้ว่าถ้าเข้าไม่ได้ตลอดเลยเนี่ยโอ้โหถือได้ว่าเสียใจนะทุกคนเพราะว่าผู้ติดตาม TikTok เนี่ยขึ้นยากมากๆนะครับนะแล้วก็น้องเนี่ยชอบช่องนี้มากแล้วเราจะเห็นว่าน้อง hurt หนักมากที่ช่องเนี่ยนะครับไม่สามารถเข้าได้นั่นเองครับทุกคนแล้วเราจะเห็นได้ว่าน้องอ่ะโพสต์ story อยู่บ่อยๆนะครับว่า คิดถึงช่องนี้แท้เนาะอะไรประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าผู้ติดตามเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คลิปล่าสุดนะครับที่น้องลงกับพ่อโจที่อยู่ช่อง Workpoint คลิปนั้นก็คือทะลุ 1 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนคนชมเป็นล้านแน่นะทุกคนสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับเรียกได้ว่าในเรื่องของผู้ติดตาม ในเรื่องของ Follow ต่างๆเนี่ยครับทุกคนทุกช่องทางเลย น้องมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเร็วมากๆครับทุกคนจะบอกว่าอย่างนี้ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวตอนนี้ทะลุ 200,000 หรือยังครับทุกคน Facebook ส่วนตัวตอนนี้น่าจะทะลุ 200,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนครับพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับเล่น Facebook มาประมาณ10 กว่าปีนะครับทุกคนผู้ติดตามยัง 20,000 นะครับทุกคนเนาะแล้วก็แอป TikTok ของอุ้มข่าวกระแสเนี่ยเล่นมานานกว่าอุ๋งอิงนะน่าจะประมาณ 10 ปีได้ตอนนี้ผู้ติดตามแค่แสนกว่าๆนะทุกคนแต่อุ๋งอิงก็คือโอ้โหทะลุไปแล้ว 300,000 ตอนนี้ครับแล้วก็อุ้มคิดว่านะครับทะลุล้านในอีกไม่ช้านะสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะครับสำหรับน้องนะครับเราอยากให้แนะนำอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอย่างนี้เนาะว่า พอมันเข้าได้แล้วปุ๊บเนี่ยอยากให้น้องเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับหรือไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะทุกคนเนาะเรากลัวว่ามันจะเข้าไม่ได้อีก ถ้าไม่อย่างนั้นเนาะก็ให้น้องเนี่ยเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็หรือว่าใช้เป็นอีเมลก็ได้ครับทุกคนมันเราก็จดไว้ครับมันจะได้เข้าง่ายๆ หรือว่าเราจะอยากเข้าอยากออกตอนไหนเนี่ยก็สามารถทำได้นั่นเองครับทุกคนเนาะก็โอ้โหน้องกรี๊ดหนักมากวันนี้สดสดร้อนๆเลยนะครับแล้วอุ๋งอิงวันนี้คือน่ารักมากๆมาในชุดสีขาวเนาะอยู่บ้านเรียกได้ว่าน้องพักผ่อนนะครับพักผ่อนเต็มที่เลยเนาะช่วงนี้นะครับก็ให้น้องนะครับพักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงพักของน้องนั่นเองครับทุกคนก็เมื่อคืนนี้อุ๋งอิงเนี่ยได้มีการไลฟ์สดครับทุกคนเรียกได้ว่าโอ้โหเหล่าบรรดาคนดู FC ต่างๆเข้าไปชมกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับเมื่อวานนี้เหล่าบรรดาคนดังต่างๆนะครับก็เข้าไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดน้องนะครับแล้วก็น้องนะครับเมื่อวานนี้มีการแบบว่าโอ้โหร้องเพลงให้ท่านผู้ชมได้ฟังมาลัยออนไลน์เนี่ยเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิงก็คือมาในแบบว่าแต่งหน้าแบบเฮฮาปาร์ตี้เนาะสร้างความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับในวันที่น้องหยุดนั่นเองครับทุกคนแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็มีทั้งพ่อพ่อแม่แม่เนาะที่อยู่กับน้องเนี่ยแต่งตัวเป็นตลกเหมือนกันครับทุกคนเนาะไปเต้นกับน้องนั่นเองน่ารักมากๆนะครับเมื่อวานนี้พ่อโจนะก็ได้เข้ามาดูไลฟ์สดของลูกสาวอยู่นะครับเมื่อวานนี้นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เคลื่อนไหวอะไรนะครับก็กลายเป็นกระแสไปหมดสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนาะดีใจกับน้องมากๆและหลายคนเนี่ยแชทมาในช่องแชทของพี่อิ่มข่าวกระแสเรียกได้ว่าหลายคนกันเลยทีเดียวนะครับที่ แชทมาบอกเนาะว่าตอนนี้ TikTok ของน้องเนี่ยสามารถเข้าได้แล้วนะครับขออนุญาตเรียก TikTok เนาะเดี๋ยวน้อง YouTube เนี่ยน้อยใจนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าวันนี้เป็นเรื่องราวดีๆแล้วที่เกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วกันนะครับอุ๋งอิงกรี๊ดหนักมากครับทุกคนถ้าใครมีโอกาสได้ดูคลิปนะครับถือได้ว่าทุกคนการที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยครับทุกคน เวลาเราจะเล่น Facebook TikTok หรือว่า YouTube อะไรต่างๆแค่มีคนเข้ามาติดตามเราแล้วเราจำรหัสไม่ได้ทุกคนมันรู้สึกเฟลรู้สึกเสียใจนะอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ยก็เคยจำไม่ได้เหมือนกันสำหรับรหัส TikTok นะทุกคนแล้วมันเข้าไม่ได้แล้วอยู่ดีๆนะครับมันก็เหมือนกับว่าให้เราใส่อีเมลอะไรต่างๆเหมือนกับว่าตั้งค่าใหม่หมดเลยมันก็เลยสามารถเข้าได้แล้วก็ดีใจมากๆนะทุกคนเนาะเราทำมาทั้งแบบ ไม่รู้ว่ากี่ปีถึงกี่ปีนะครับใช้มาแล้วก็ FC แฟนคลับเนี่ยทุกคนเขาก็เข้าไปติดตามในตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาน้องเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยข่าวสารตรงนั้นมันก็จะเร็วกว่าในช่องเดิมนะทุกคนเพราะว่าคนติดตามไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ อย่างหลายคนก็ยังไม่ทราบนะว่า TikTok ของน้องเนี่ยเข้าไม่ได้หรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วดีใจกับน้องมากๆที่น้องเข้ามันไปได้นะทุกคนก็ถือได้ว่าวันนี้เนี่ย โอ้โหหลายคนดีใจนะวันนี้พ่อเอก แม่หน่อยเองนะครับแล้วก็หลายคนที่อยู่บ้านเนาะพ่อรุ่งเนาะก็ดีใจกับน้องเนาะเพราะว่าจริงๆนะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆกับการที่จะดึงผู้ติดตามเข้าไปดูเยอะขนาดนั้นแล้วก็การค้นหานะครับทุกคนผ่านแอปนั้นน่ะทุกคนก็คือเยอะมากๆของอิงเนี่ยประมาณ 1,000 ล้านแล้วอ่ะ 1,000 ล้านการค้นหาแล้วคนที่อยากดูน้องครับทุกคนก็ถือว่า ประสบความสำเร็จเนาะใน TikTok นั้นก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็คือFacebook ส่วนตัวของน้องก็ทะยานสู่ 200,000 แล้วนะครับ ทะยานสู่ 200,000 แล้วแหละตอนนี้นะครับก็ ทุกคนไม่ว่าอุ๋งอิงจะทำอะไรเนาะมีคนมาปลอม Facebook เนี่ยปลอมนะครับ TikTok ก็มีนะปลอมเห็นอยู่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นช่องต่างๆช่อง YouTube พ่อแม่ของน้องเนี่ยก็ปลอมเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วก็ระวังดีๆช่องจริงช่องหลักๆเลยก็คือมีผู้ติดตามเยอะนั่นเองครับทุกคนเนาะอย่างช่องของพ่อแม่อุ๋งอิงเองเนี่ยก็ตอนนี้ก็คือหลายหลายหมื่นผู้ติดตามแล้วเราต้องดูผู้ติดตามเป็นหลัก TikTok ของน้องก็ 300,000 กว่าผู้ติดตามนะครับแล้วก็ทาง Facebook ส่วนตัวเนาะ 200,000 กว่านะครับแล้วก็หลายโอ้โหหลายแพลตฟอร์มมากๆที่น้องเนี่ยนะครับ ได้มีผู้ติดตามเยอะๆเนาะแฟนเพจเองก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเพจไหนหรือว่าตัวไหนที่มันผู้ติดตามน้อยๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปหลงเชื่ออย่าไปหลงเชื่อนะครับทุกคนเนาะเราต้องดูที่ผู้ติดตามเป็นหลักนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความดีใจเนาะกับลูกสาวด้วยวันนี้ก็คือโอ้โหรีบวิ่งออกมาจากห้องเลยแล้วก็โชว์โทรศัพท์ให้กับทุกคนดูเลยนะว่าเนี่ยเข้าได้แล้วนะอุงอิงก็ตอกตอกได้แล้วนะทุกคนน้องคือแบบดีใจหนักมากแล้วก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับแล้วก็วันนี้แชทแตกมากๆพี่อิมข่าวกระแสเนี่ยรายงานข่าวด่วนเลยค่ะตอนนี้เนี่ย TikTok ของน้องเข้าได้แล้วค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าแชทแตกมากๆขอบพระคุณทุกคนด้วยที่เป็นหูเป็นตานะครับแล้วก็คอย support อุ้มอิมข่าวกระแสไม่ว่าจะเป็นการรายงานไม่ว่าจะเป็นใครรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาก็จะเข้ามาบอกอุ้มอิ่มข่าวกระแสเสมอนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่มาเข้ามา support เนาะในเรื่องของการดูคลิปอะไรต่างๆนะครับอุ้มบอกเสมอเนาะว่าสนับสนุนอุ้มอิ่มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลน้ำใจเนาะให้กับคนที่ หาข่าวให้คนที่อ่านข่าวนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันเปิดฤดูกาลเนาะใครที่จะไปบ้างนะครับเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวอิ่มข่าวกระแสมีอะไรเซอร์ไพรส์น้องแน่นอนนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ก็ฝากทุกคนครับเช่นเคยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสอีกเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเนาะก็ให้ดูทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะครับไปแล้วนะครับ